เด็กชายผู้บริสุทธิ์เคยถูกวาดเป็น เทวดา ที่งดงามที่สุด แต่เพียง สามสิบ ปีต่อมาเขากลับกลายเป็นใบหน้าของ ปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว อะไรที่เปลี่ยนเทวดาให้กลายเป็นปีศาจ และเขามีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังน้ำตา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงรับสั่งให้จิตรกรผู้ชำนาญการที่สุดในประเทศวาดภาพใบหน้าของเทวดาและปีศาจพระองค์ปรารถนาให้ภาพนี้เป็นงานศิลปะที่งดงามและน่าจดจำที่สุดในยุคสมัยของพระองค์ จิตรกรทรงนึกถึงการสร้างภาพเทวดาเป็นอันดับแรกเนื่องจากมองไม่เห็นเทวดาตัวจริงจึงทรงพบเด็กที่งดงามไร้เดียงสาจึงทรงวาดภาพนี้ขึ้นเมื่อภาพนี้ถูกนำมาแสดงให้กษัตริย์เห็นทุกคนต่างยกย่องสรรเสริญความงามและศิลปะของภาพ บัดนี้จิตรกรต้องการใบหน้าที่เหมาะสมกับภาพปีศาจพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปตามเมืองต่างๆทั่วประเทศทรงพบเห็นอาชญากรในเรือนจำแต่ไม่พบใบหน้าใดที่ตรงตามมาตรฐานของพระองค์ในสายตาของพระองค์ทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่เคยทำผิดพลาด เวลาผ่านไปจนกระทั่งสามสิบปีผ่านไป บัดนี้กษัตริย์ทรงชราภาพแล้วพระองค์ทรงเรียกจิตรกรมาตรัสว่าบัดนี้ชีวิตข้าเหลือน้อยแล้ว ท่านจงรีบวาดภาพให้เสร็จโดยเร็ว ศิลปินเริ่มค้นหาอีกครั้งและในที่สุดณสถานที่เปลี่ยวร้างแห่งหนึ่งเขาพบชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนกับที่เขาต้องการสำหรับภาพลักษณ์ของปีศาจชายคนนั้นดูน่าสงสารรุงรังราวกับอาชญากรและดูน่ากลัวมาก ศิลปินกล่าวกับเขาว่าถ้าท่านอนุญาตข้าขอวาดภาพเหมือนของท่านได้ไหมและข้าจะจ่ายเงินก้อนโตให้ท่านเป็นการตอบแทน ชายคนนั้นตอบตกลงอย่างเงียบๆแต่ทันทีที่ศิลปินเริ่มวาดภาพชายคนนั้นก็เริ่มร้องไห้ ศิลปินถามด้วยความประหลาดใจว่าท่านร้องไห้ทำไม เขากล่าวว่า เด็กที่ท่านวาดภาพเหมือนนางฟ้าเมื่อสามสิบปีก่อนข้าก็เหมือนกันการตัดสินใจที่ผิดพลาดความเสื่อมถอยทางศีลธรรมและการกระทำที่เลวร้ายของข้าล้วนทำให้ข้าเป็นเหมือนปีศาจในวันนี้ เพื่อนเอ๋ยสิ่งเดียวที่พวกเจ้าต้องทำคือปกป้องความบริสุทธิ์และความดีงามของพวกเจ้าการกระทำที่เลวร้ายจะทำให้คนเราเสื่อมทรามกลายเป็นปีศาจ